สวัสดีครับพบกับผมนัทพงศ์ปันทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตื่นตาตื่นใจกับมันสำะหลังอายุสามเดือนครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยครับยุคนี้นะครับเกษตรกรต้องลดการใช้ปุ๋ยก่อนครับเดี๋ยวมาคุยกับคุณพี่เจ้าของแปลงนี้ครับว่ามีเคล็ดลับอย่างไรสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวก่อนเลยครับผมผมพรครับลุงน้อยลุยสวนครับผมอืมนะครับลุงน้อยนะครับผมพรตรงนี้อยู่เขตตำบลอำเภอจังหวัด ตำบลตะคุครับจังหวัดโคราชครับผมอ่านะครับตำบลตะคุอำเภอป่าทงชัยครับอ่าโคราชบ้านเราครับนะครับมันสาหลังแปลงนี้กี่ไร่ครับแปลงนี้ห้าไร่ครับห้าไร่ครับผมอ๋อก็ไม่ได้แปลงใหญ่มากเนาะครับผมนะครับแล้วก็พันุอะไรครับที่เราเอามาคูเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ครับผมเกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ครับครับตอนนี้อายุประมาณกี่วันละอายุแปดสิบห้าวันครับประมาณเกือบเกือบสามเดือนครับผมยังไม่เต็มสามเดือนนะครับท่านผู้ชมอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะสามเดือน แต่ที่แน่ครับเราลองขุดดูครับนี่ฮะดกใหญ่ยาวนะฮะเพิ่งมาขุดครั้งแรกมาเนี่ยครับเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างก็พอใจครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับอืมนะครับครับนะครับได้ความใหญ่ระดับหนึ่งแล้วครับนะฮะดกดกไหมแบบเนี้ถือว่าดกไหมถือว่าดกดกมากครับอืมดกมากก่อนหน้านี้เนี่ยแน่นอนว่าเราทํามันําหลังมาเนี่ย มันสัมังอายุสามเดือนเนี่ยมันเคยสมบูรณ์ดกแบบนี้ไหมโอ้ถท่าเท่าหัวนี่ไม่เท่านี้ครับความดกนี่ไม่ไม่เท่าเลยไม่เท่าเลยครับไม่ได้เลยผม,ผมไม่เชื่อว่าถ้าแช่โฟทีเนี่ยมันะจะดกแบบนี้ครับก็คือเราเริ่มต้นด้วยการแช่โฟทีครับอ่าแล้วก็ฉีดฉีดอะไรบ้างครับท,ที่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยฉีดโฟทีครั้งแรกนี่ฉีดโฟทีครับปุ๊บฉีดโฟทีนี่สองครั้งอ่าครั้งที่สามนี่ ใส่แบกเลยครับอ๋อระเบิดหัวใส่ไปกี่ครั้งแบกแบกใส่ไปหนึ่งครั้งแล้วครับหนึ่งครั้งแล้วครับอาแล้วจะใส่ต่อไหมใส่ครับใส่อีกเนาะครับยังจะระเบิดหัวต่อไปเรื่อยๆอครับอาแล้วตัวนี้เห็นมีมาด้วยอันนี้เอาไปลองกับแปลงนาข้าวครับอ๋อใช้กับนาข้าวครับอ่าเราคิดว่าจะเอามาใช้กับมันสำหลังด้วยไหมเดี๋ยวจะผสมด้วยกันครับอืมได้ไหมครับได้ดีครับได้ครับยอดเยี่ยมเลยนะครับนะก็ถือว่าเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์โฟทที่เราเอามา โอ้ถ้าราคาปุ๋ยเดี๋ยวนี้กระสอบละพันหกพันเจ็ดนี่ไม่แพงเลยครับถ้าเทียบกับถ้าเทียบกับผลผลิตที่ได้อย่างนี้เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับเนี่ยยังไม่ได้ใส่ระเบิดหัวเลยครับโอ้โหสุดยอดครับถือว่าเป็นทางเลือกของพี่น้อยเนาะนะครับที่ที่บอกว่านอกจากทางเลือกแล้วเป็นทางออกด้วยนะครับได้ใช้กลุ่มเบริพันโฟ์ทีนะทดแทนราคาปุ๋ยนะครับราคา สินค้าเกษตรที่มันแพงอยู่นะเวลานี้นะครับอ่ขอให้พี่น้อยได้ผลผลิตที่มากขึ้นนะครับมากขึ้นแล้วก็ลดต้นทุนแบบนี้เนาะนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูครับว่ามันทำหลังของพี่น้อยจะได้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้ประทับใจใหญ่ยาวมาแล้วนะครับผมนัทพงศ์มาทองเกษตรทั้งโลกลาไปก่อนสวัสดีครับ